แฟนลิเวอร์พูลและแฟนแมนซิตี้เชิญทางนี้ครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตชี้แจงกับพี่ๆทั้งสองทีมนะ หลังจากที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับพี่สรยุทธ์นะครับ ว่าผมหมั่นไส้พี่ยุทธกับการโพสต์ขิงสถิติยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บยุคเซอร์อเล็กกับเจเกนคล็อปใช่ไหมคอมเมนต์ก็หลั่งไหลกันมานะครับ ทั่วสารทิศเลยมีทั้งแบบรับความจริงไม่ได้เหรอยืมจมูกเป๊ปหายใจยืมจมูกเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยด้อยค่าคล็อป ไปด้อยค่าได้ยังไงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ลองคล็อปมีเงินเท่าเป๊ปซี่อะไรอย่างนี้นะครับ คือก่อนที่ผมจะพูดอะไรเนี่ยผมให้ฟังเสียงก่อนนะเสียงผมนี่แหละที่พูดไว้นะครับ
ยอมทุกวันนี้คุณเก่งครับเก่งมาก เอาตรงๆนะเจเกนคล็อปเนี่ย น่าเห็นใจเนาะคือเขาเก่งอ่ะคือถ้าไม่มีเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาน่าจะแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่านี้แล้วก็น่าจะได้แชมป์ในประเทศมากกว่านี้เนาะถือว่าซวยไป มาเก่งในยุคที่ซิตี้เขามีเป๊ปกวาร์ดิโอล่า
บางคนก็บอกว่าเกี่ยวอะไรกับเป๊ปใช่ไหมในเมื่อพี่สรยุทธ์เขาโพสต์แค่สถิติยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเซอร์อเล็กกับเจเกนคล็อป คือผมพูดโดยรวมครับข้อแรกบอกก่อนการที่ผมบอกว่าผมหมั่นไส้พี่ยุทธเนี่ยคือผมเอาฮานะผมเป็นแฟนตัวยงแกนะครับดูแกแทบทุกเช้า ข้อ2หลายคนบอกว่ารับความจริงไม่ได้เหรอ การหมั่นไส้ไม่เท่ากับรับความจริงไม่ได้นะครับคือเรายอมรับได้ว่าทีมเราอ่ะห่วยเรายอมรับได้ว่าลิเวอร์พูลเก่งกว่า แต่ต่อให้เราจะยอมรับได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาที่เขามาขิงเนี่ยเราจะหมั่นไส้ไม่ได้นึกภาพออกไหม ก็เหมือนแฟนลิเวอร์พูลเมื่อก่อนอ่ะ ใช่ไหมครับลิเวอร์พูล ต่ำกว่าแมนยูอ่ะ ถามว่าแฟนลิเวอร์พูลเขายอมรับไหมว่าของเขาต่ำกว่าแต่เวลาแฟนแมนยูคุยเขาก็หมั่นไส้ถูกไหมครับ สรุปคือหมั่นไส้ไม่เท่ากับรับความจริงไม่ได้นะครับข้อที่2ผมไม่ได้ด้อยค่าอะไรเจเกนคล็อปเลยในคลิปผมพูดอยู่แล้วเจเกนคล็อปเก่งมากคือผมเคยพูดหลายๆครั้งนะครับเวลาผมไลฟ์หรืออะไรเงี้ยผมพูดหลายครั้งว่า เซอร์อเล็กกับเจเกนคล็อปเนี่ย หรือแม้กระทั่งรวมเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเองเนี่ยถ้าถามว่าผมรักใครที่สุดอะผมในฐานะแฟนผีต้องรักเซอร์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถามว่า ถ้าผมเป็นเจ้าของทีมทีมหนึ่งแล้วเลือกโค้ชได้หนึ่งคนอะผมเลือกเจเกนคล็อปนะผมชอบวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลในยุคเจเกนคล็อป ผมรู้สึกเจเกนคล็อปเก่งกว่าทั้งเซอร์อเล็กแล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอล่า นะครับแล้วการอีกข้อนึงที่บอกว่าผมยืมจมูกเพื่อนบ้านหายใจ ผมเข้าใจว่าพี่ยุทธเปรียบเทียบแค่เซอร์อเล็กกับเจเกนคล็อปแต่ต้องไม่ลืมว่า ยุคนี้เจเกนคล็อปไม่ได้เจอกับเซอร์อเล็ก เจเกนคล็อปเจออยู่กับเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ผมก็พูดอย่างชัดเจนว่า ถ้าไม่มีเป๊ปเนี่ย ยังไงเจเกนคล็อปก็ต้องได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ในประเทศมากกว่านี้แล้วนะครับไม่มีคำไหนที่ผมด้อยค่าเจเกนคล็อปไม่มีคำไหนที่ผมยืมจมูกหายใจผมแค่พูดถึง ผมไม่ได้พูดคำว่าแน่จริงมึง ได้แชมป์ให้หน้ามากกว่าซิตี้สิแน่จริงมึงเอาให้เก่งกว่าซิตี้สิไม่มีนะครับ ถ้ายืมจมูกหายใจคือเอ้ย เพื่อนบ้านกูได้แชมป์มากี่สมัยกี่สมัยมึงทำได้หรือเปล่าอันนี้คือยืมจมูกหายใจแต่ผมบอกผมเสียดายแทนเจเกนคล็อปนะครับส่วนเรื่องของคุณเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยมีแฟนซิตี้หลายคนเหมือนกันที่บอกว่า เป๊ปไม่เก่งเหรอไม่ใช่นะครับหรือบางคนมาบอกว่าลองให้เป๊ปไปคุมทีมเล็กๆสิที่ไม่มีเงินสิ เป๊ปเขาก็เก่งนะ การใช้เงินไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จเสมอไปนะครับ คุณดูอย่างท็อปโบลี่ตอนเนี้ยเชลซีเละขนาดไหน ดูอย่างแมนยู10 ปีหลังใช้เงินไปคุณว่าน้อยไหมล่ะแล้วเป็นยังไงครับ คือเป๊ปเขาใช้เงินก็จริงแต่ถ้าเขาใช้เงินไม่เป็นแล้วเขาไม่เก่งจริงมันก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะ ดูแมนยูอ่ะซื้อป็อกบาซื้อเจดอนซันโชซื้อคนนั้นคนนี้เป็นร้อยล้านอะไรล้านเนี่ยซื้อโรเมลูลูกากู กับทีมอื่นเก่งไม่รู้นะแต่เวลาอยู่กับแมนยูเป็นยังไงล่ะครับแมนยูใช้เงินไปเท่าไหร่ เพราะนั้นการที่เป๊ปใช้เงินแล้วได้แชมป์ไม่ได้เท่ากับว่าเขาไม่เก่งนะ เขาเก่งครับเพียงแต่ว่าถ้าถามผมมาผมชอบเจเก้นคล็อปมากกว่าเป๊ป ผมรู้สึกว่าคล็อปเก่งกว่าเป๊ปแค่นั้นเอง เนาะแล้วผมชอบวิธีการเล่นของ คล็อปมากกว่าเป๊ปเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมสรุปเลยนะครับหมั่นไส้ไม่เท่ากับไม่ยอมรับ ไม่มีการยืมจมูกเพื่อนบ้านหายใจเพราะผมก็ไม่ได้อยากเห็นทั้งซิตี้และลิเวอร์พูลดีอยู่แล้วผมแค่พูดตามเนื้อผ้าและข้อ3เจเก้นคล็อป เก่งครับชั่วโมงนี้เก่งจริง เนาะแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่าปีนี้2ทีมนี้ขับเคี่ยวกันจนถึงนาทีสุดท้ายแน่ไม่ได้ลืมอาร์เซนอลนะแต่ผมยังรู้สึกว่า2ทีมนี้ยังเป็นตัวเต็งมากกว่าอาร์เซนอลแค่นั้นเอง เคลียร์นะครับพวกพี่ๆครับแล้วก็ยังมีหลายคำตอบหลายคำถามที่ไม่ได้ตอบเนาะก็ขอโทษด้วยขอคัดมันเน้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ เข้าใจกันหน่อย